โอเค
ไหมจ๊ะ มีช่างภาพ
No sex
โอเค
พร้อมนะ
no drug
โอเคห้าสี่สามสองพี่ชูชัยวันนี้งานอลังการมากเลยค่ะอยากพูดอะไรสักนิดนึงว่าจุดประสงค์การจัดงานคืออะไรยังไง
คือเอ่อพี่ไม่ได้จัดงานตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคนถามว่าปีนี้ไม่จัดอะไรเหรอบังเอิญทางเอมโพเรียมเรารักกัน
จ้ะ
เลย collab กันเลยเกิดงานนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วก็เราก็เจอน้องเนาะน่ารักกับที่โดนรังแก
ค่ะ เออ
ก็อยากปลอบใจน้องเขาเพื่อเป็นตัวอย่างของสังคมว่า แอล จี บี ที ที่เป็นคนดีมีเยอะ
ค่ะ
ส่วนคนชั่วก็ไปอยู่ในคุกอย่าไปยุ่งกับชีวิตของสังคมไทย
อ่ะ จ้ะ อ่า
แล้วมาเจอน้องบิ๊ก โอ้โห คนนี้ซ่าสุดใจขาดดิ้น
เออ
เป็นคนที่พูดจาแล้วสะใจมาก
เออ
ชอบไหมล่ะ <laughs> วันนี้เจอวันนี้เริ่มตกหลุมรักแล้วใช่ไหมล่ะ
ต้องร้องเพลง Falling in Love
ว้าว
<laughs>
มีโยชิด้วย
ไม่ได้ชอบไปเดียว Fly me to the moon
อันนั้นต้องเธอต้องบินมาหาฉัน
อืมรุ่นนี้ไม่ต้องบินแล้วถึงตัวเลยโอเคป่ะ
แล้วก็มีโยชิด้วยนะครับ
จ้ะ
เฮ้ยคุณอย่าลืมคนนี้นะคนนี้ว่าที่แฟนของเราคนต่อไปนะ
มีโยชิโยชิมาด้วยนะคะ
อ่าจัดเลย
ว่าไงคุณโยชิวันนี้
คือเธอจะคบใครไม่ว่า แต่ถ้าเกย์เธอต้องมีฉันเท่านั้น
อ่ะจบโยชิจับมือจบนะชอบคนทำงานเก่งใช่ไหมเดี๋ยวเราอ่ะจะขโมยเพชรบ้านนี้มาให้เธอ
เออ <laughs>
โอเค
โอเคนะเธออยู่เฉยๆเลย
หนูไม่ห่านด้วยนะคะ
เธออยากถ่ายคอนเทนต์อะไรเธอถ่ายไปเลย
อ่ะตกลงคบฉันเพราะเพชรเหรอ
เอ่อครบเพราะว่าเราจะ เอากิจการทั้งหมดของเธอ
อ่า
โอ้ยตายแล้ว
อ่ะ พี่ชูชัยเราวันนี้งานโอเคไหมครับแบบถูกใจไหมครับยอดประมูลต่างๆนะ
ถูกใจถูกใจพี่พี่ happy เนาะเพราะว่าน้องน้องเหนื่อยกันมาก
ค่ะ
แล้วก็เตรียมงานกันแค่เรื่อยยังไม่ไม่ถึงสิบห้าวันเลย
จ้ะ
ก็คิด concept ทำอะไร เมื่อคืนพี่นอนตีสามเสียงเราไม่ค่อยมี แล้วตอนนี้ยังสั่นอยู่เลย
ว้าว โอ้ยทำไมคะ
เสียงไม่ค่อยมีเพราะอะไรรู้ไหม
ก็เนี่ยจับมือฉันยัง
อ๋อ
ฟังฟัง
สั่น
เสียงไม่ค่อยมีโทรศัพท์คุยกับผมอยู่ไง
อ๋อ
เมื่อคืนอ่ะจริงไหมล่ะ
อืม
แต่วันนี้พี่
ดึกๆคุยกันจริงไหม
จริง
จบ
แต่วันนี้พี่บิ๊กเป็นคนทำให้พี่ชูชัยแบบมีอาการประหม่าหลายอย่างมากนะครับ
ก็เขาชอบเขาแอบเสร็จปุ๊บเราก็โทรถามเขาเลยบอกชอบเราเหรอเออชอบอ่ะเดี๋ยวเราโผล่มาเสร็จเราเซอร์ไพรส์เลยให้แหวนงงไปดีเพราะว่าปกติส่วนมากเขาให้เพชรให้อะไรคนอื่นใช่ปะล่ะเจอเด็กๆอะไรเงี้ยเจอเราให้บ้าง
เขาเขาเขาโกหกลูกน้องว่าจะสั่งทำแหวนให้แม่หรือแฟนทำไปทำมามาสวมให้ฉัน
อืม อ้าวก็เนี่ยเป็นเหมือนทั้งแม่ทั้งแฟนไม่ดีอ่ะ
อืม
อ่าแล้วบิ๊กรู้ไซส์พี่ชูชัยได้ไง
ก็ประมาณห้าห้าสิบสองครับสี่สิบเก้าอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่พอเราวัดไม่ขนาดแหวนไง
อันนั้นไป วันนั้นแหวนหรืออะไร
มินมินมันจะเป็นมันจะมีอีกเบอร์หนึ่งก็คือเบอร์หกเบอร์เจ็ดถูกไหมล่ะแหวนอ่ะ
อ๋อ
เออ
เออมันจะมี
อ๋อ
อย่าคิดลึกใช่ไหม
สี่แปดห้า ใช่ปะล่ะ
พี่ชูชัยโชว์หน่อยครับว่าเป็นยังไง
ไม่แต่เขามีเขาก็ใช้อะไรไม่ได้
แหวนนี้นี่คือจริงๆพี่เป็นคนออกแบบ
แหวน
ให้กับน้องเขาชื่อรุ่น The Light ถ้าภาษาภาษาฝรั่งเศสก็ เอ่อ เลิฟเวีย ซึ่งอันนี้ถ้าดูจริงเนี่ยอันหนึงเป็นหัวใจ อีกอันหนึ่งนี่เป็น triangle หมายถึงไตรสรณะพระพุทธธรรมพระสงฆ์ และอีกอันหนึ่งก็จะเป็นรูปโลก
เป็นไงธรรมะไหมล่ะ
และอีกอันหนึ่งก็คือที่เพชรปฏิบัติธรรมไง
อ่า
ก็คืออริยสัจสี่สี่ corner แล้ววงนี้แค่นั้นไม่พอนะเป็นจี้ได้ด้วย
เออ
พี่ถ้าออกแบบให้เป็นจี้ก็ได้ เป็นแหวนก็ได้ คิดว่ายากมากแต่ออกแบบให้เขาเพราะเขาบอกว่าช่วยออกแบบสวยๆให้ผมหน่อย
เขาเห็นเราเป็น
ผมจะไปให้คนที่ผมรักผมพูดอย่างนี้
ไม่คือคือเขาเป็นคนธรรมะธรรมโมไง เหรอ
เออเราเป็นคนธรรมะธรรมโม
ตอนเขาสวมแล้ว
ไม่น่าจริงวะ
ตอนเขาสวมรู้สึกไงครับไม่ ตอนเขาสวม
มือสั่นเลยแต่ทีเนี้ย
คิดไม่คิดมามันเป็นตามสคริปต์หรือว่าคิดมาก่อนว่าไม่
ไม่คิด ก็เขาหลอกเราตลอดคนนี้หลอกคนเก่งจะตาย
หลอกบ้าเลยล่ะ
ก็ทีนี้ก็ยังบอกเลยเดี๋ยวจะหลอกให้หมดตัว
ไม่หลอกเลยก็บอกให้ทุกคนรู้บอกว่า
แต่ปรากฏคนนี้หลอกยาก
อย่าลืมนะงานนะทุกคน
พี่เป็นคนหลอกยากเพิ่งหลงเกมก็วงนี้แหละที่ถูกหลอกจริงๆอืม
อืม อ่ะเดี๋ยวรอหน้างานเดี๋ยวเอามาแจกให้
แต่พี่ชูชัยก็ตามใจเขาตลอดนะว่าเขาทำอะไรเราก็ตามน้ำแบบว่าเออ
แม้เราเราเหมือนสาวน้อยๆตัวตัวแค่สูงร้อยหกสิบ
เอาความจริงมาพูด
ตัวเล็กๆเราจะไปสู้อะไรตัวใหญ่เท่านี้ล่ะ
เธอเอาความจริงมาพูด มาถึงบอกนะไม่กล้าบอกรักหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเขาเรียกนะ
เออ
เดี๋ยวจะแบบเดี๋ยวเธอจะเหลิงบอกเราอย่างงี้
อ๋อเดี๋ยวบอก เขาเขาเจอปุ๊บบอกเธอรักฉันไหม
อืม
อ่าเธอรักฉันไหมล่ะ
ฉันจะฉันเจอเธอปุ๊บแล้วเธอบอกรักฉันก็ spoil เธอสิ
แต่ถ้าเธอไม่รักอะเธอก็ไม่คุยกับฉันนะถูกปะล่ะ
เออเขาแค่ชอบ
อืม
แค่ชอบเราดูดูกันอยู่
อ๋อมีดูดูกันอยู่เหรอ
ดูดูกันอยู่
พี่ชูชัยชอบอะไรในตัวบิ๊กเพราะว่าบิ๊กก็อยู่ใน
เราดูจนเบื่อแล้ว
เพราะชื่อนี้ก็คือชอบเลยนะบิ๊ก
จักรวาลเราหมดเลย
เล็กๆไม่ใหญ่ๆใช่
เลขมงคลอะไรครับ
แล้วก็ไปเกิดมังกรฉันรู้หมดเลย
อ๋อมังกรด้วย
มังกรเจอเสือผงาดฟ้าอีมังกรเดี๋ยวโดนฉัน
โอ้
จุบเลย
เออโอ้มังกรด้วยมังกรเขามีเลขมงคลไหมครับผม
เออก็มังกร ก็ปีมังกร
อ๋อ
ถ้างูเล็กฉันเชิดใส่แต่
อืม
โอ้
ที่บังเอิญเป็นมังกรยักษ์อนาคอนด้า
อ๋อ ใช่ เราไม่ใช่มังกรพ่นไฟนะ
มังกรเหินฟ้า
เราไม่ใช่มังกรพ่นไฟอันนี้บอกเรามังกรพ่นน้ำ
พี่พูดเล่นนะเพราะเขาชอบแซวพี่ตลอดเวลา
ไม่แซวหรอกเธอมันคนทะลึ่งไง
นี่คุยกันทีนึงเป็นชั่วโมงเลยนะไม่ยอมวางสาย
เธอมันคนทะลึ่งไง
อืมแล้ว
อืมตัว
แต่ฉันเป็นคนเรียบร้อยกลายเป็นฉันติดทะลึ่งของเธอมันนิดหน่อย
ตอนจุ๊บกันเมื่อกี้รู้สึก แล้วตอนเมื่อกี้จุ๊บเป็นไงครับผม
ตื่นเต้นอ่ะ
อ่ารู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
อันนี้คืออันนี้เป็นการเป็นการทักทายหรือเป็นการยังไงปกติ
จุบอีกทีสิ
โยชิมาทำไมตำนานโยชิมาทำไม
เดี๋ยวก่อนคุณกรุณาสงสารคุณโยชิของเราด้วยกลับมา
โยชิมา
ไม่โยโยชิก็ไม่ใช่ของ
ก่อนแป๊บนึง
เอา
มีมแล้วโยชิมาทำไม
โยชิมาทำไมตรงเนี้ย
อันนี้คือโยชิมาทำไม
โยชิว่าไง
ของจริง
นะคะ
โยชิก็มาดูเหม็นกินความรักแต่ถ้าอยากได้อะโยชิก็ inbox มาหาพี่
อ่าเห็นไหม
ไม่เดี๋ยวพี่ inbox เอง จบอย่าบอกนะ
เขามีบอกนะว่าถ้าผมมีคนอื่นเป็นไรไหมบอกมนุษย์เราอ่ะนะเหมือนกินหูฉลามทุกวันบางครั้งก็จะกินเป็ดปักกิ่ง
อืม อ่า
อยากกินส้มตำฉันไม่ว่าแต่อยู่ฉันเธอต้องมีฉันคนเดียวจบแค่นี้ไปมีใครไปเลยแต่ไม่ใช่ฉันรับรู้ ว่าเออเธอใจกว้างนะผมชอบ
ใช่เหรอวะ
ก็เลยบอกว่า พี่ก็เลยบอกว่าพี่ใจกว้างแต่ของเธอใจใหญ่ไหม เขาบอกที่รู้ๆว่าชื่อเขาใหญ่อยู่แล้ว
ไม่เราบอก ไม่เราบอกเลยโหเราสบายๆชอบอยากอยู่ก็อยู่ทุกคนน่ะมาหาเธอหวังเงินชื่อเสียงเงินทองอะไรอย่างนี้เราไม่ต้องการอะไรสักอย่างเธอไปเลยเธอไปแจกไปเลย
อืม เออแต่นี่เขาดีตรงนี้เขาพูดเลยเขาไม่ต้องการอะไรกับพี่
ถึงเวลาเธอมีคนอื่นไป ฉันมีเซ็กให้เธอไม่ได้เธออยู่ได้ไหมล่ะเธอบอกอยู่ได้อยู่ได้อยู่ไป สบายเราคือเราแก่มากแล้วเราใช้ชีวิตสบาย
อันนี้มันเป็นคำที่เพราะว่าเห็นก่อนอันนี้ก็บอกว่าทุกอย่างได้ยกเว้นมีเซ็กตรงนี้พี่ชูชัยรู้สึกไงกับ
ได้เพราะปกติพี่ไม่ได้มีเซ็กอะไรมากอยู่แล้วให้ผูกใจกันมีความรู้ใจกันแค่นี้ก็ happy แล้ว เราไม่ได้นี้แต่ตรงนั้นมากมาย
เอออย่างนี้เรียกว่าความสัมพันธ์อะไรครับผม
อืม ก็ผูกพันทางใจดูดูกันอยู่
ๆดูดูกันอยู่อะ
เราคาดไหมครับว่าจะดูถึงเมื่อไหร่
ถึงชาติหน้าครับผม
อยู่ที่เขาอ่ะ
ดูถึงชาติหน้า
อยู่ที่เขา
จริงๆอ่ะเราเป็นคนสบายๆใครจะมาเป็นแฟนใครจะมาเป็นอะไรกับเราก็เป็นเป็นไปเถอะขอให้เป้าหมายคำพูดอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอก
แต่เนี่ยรู้จักครั้งแรกคือเขาไปถ่ายละครที่บ้าน
ขอให้เธอมีความสุข
ยี่สิบปีแล้วเนาะ
ไม่จริงๆแล้วอ่ะเขาพูดนะว่าเขาแบบไม่ได้มีความต้องการบ้าบออะไรแต่ในบ้านเขาก็มีแต่รูปองคชาตเต็มไปหมดนะทุกคน แล้วก็ประตูจับยังเป็นรูปองคชาตเลย
ฉันนับถือพระศิวลึงใครๆก็รู้ว่าพี่นับถือพระศิวลึง
แล้วก็จะมีแบบโฮโมซาเปียนคนเอเชียไซส์เป็นยังไงหรือเนี้ยอย่างกับกายวิภาค
ตีเลยเธอ
ถ้าผมโกหกนะขอให้อะไรก็ได้อะบอกมาเลยจริงไหมล่ะ
ไม่พี่สะสมศิวลึงเพราะพี่นับถือพระศิวะ
ไม่เกี่ยวหรอกรูปเริ่มโฮโมซาเปียน
เธอ
อ่ะพี่ชูชัยมาอ่ะวันนี้น้องของคนนี้เป็นยังไงบ้าง
อะไร รักรักโทษนะอีกนิดเดียวได้ไหม
น้องน่ารักมากแล้วแบบแบบคู่แบบ
เธอรักพระพุทธเจ้าเมื่อกี้ใช่ไหม
คือ อืม
โหในบ้านพระแม่มารีพระเยซูอะไรเต้มาหมดอะไรก็ไม่รู้
มีพระศิวะมีพระพิฆเนศมีพระมีพระอุมามีพระพรหมมีพระเธอเซเป็นแพะ
เออ มีแพ้อะไรนะมีพระ อืม อ่ะเอาตรงๆแล้วสรุปเราจะนับถือศาสนาอะไร
พี่เหรอก็พูดเสร็จพี่ชอบ
อืม พระพุทธนะอ้าวแล้วมีพระเยซูด้วยไปวางคืออะไร
พี่ไม่มีเยซู
มีพระแม่มารี
พระแม่อุมาฉันพูดผิด พระแม่อุมาไม่ใช่พระแม่มารี
เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปลงอินสตาแกรมให้ทุกคนดูนะว่าเป็นยังไงพออ่ะคุยเรื่องน้องเขาสองคนไป
อ่ะก็น้องนี่ก็อย่างที่บอกเนาะ คือตอนนี้อะไร Gen Y Gen Z นี่เป็นอะไรที่แบบน่ารักมากและน้องเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วกรณีที่มีเหตุเพราะว่า เกิดความก็เรียกนะหมั่นไส้ ที่บอกเอ๊ะมนุษย์เราทำไม ปัญหาไม่เคยกีดปัญหาอยากได้อะไรก็แกล้งคนเบียดคนอันนี้คือผิดศีลแต่เขาก็ไปอยู่ในคุกแล้วเนาะ
น่ากลัวเลย
ส่วนน้องก็ดังขึ้นดังขึ้นแข่ง เขาบอกหลังจากปัญหาหรือฝนฟ้ามาหลังจากนั้นท้องฟ้าจะสว่างสดใสแล้วฉายดังขึ้นขึ้นขึ้นปัญหามาปัญญาเกิดโชคดีก็จะลาภมาก็น้องก็เดินมาเดินเครื่องเพชรของพี่ซึ่งพี่ไม่ได้ให้ใครเติมง่ายๆนะแต่รักน้องมากก็เป็นเด็กดีแล้วให้ของขวัญด้วย อันนี้เนาะ
ใน part ของโยชินะครับผมกับเครื่องเพชรที่โยชิใส่
อืม
พูดอะไร
อ๋อน้องโยชิใส่แล้วสวยมาก
ให้เลยไหมครับผมแล้วเปิด
ตอนนั้นยุคนาตาลีอ่ะใส่ให้ใส่ตอนนี้อันนี้พี่เก็บไว้พักมากพี่ไม่ได้ขายนะเก็บมายี่สิบ ยี่สิบปีได้ แต่ตอนนั้นได้เก็บในเซฟจนมางานนี้เอามาโชว์อีกทีหนึ่ง
อืม โทษนะเธอบอกว่าเรามีใครก็ได้ไม่ว่าใช่ไหม
อืม
โยชิตรงๆเลย แหวนเป็นอ่ะพี่ให้ อ้าวทำไมไม่กล้ารับ เอาไป
ไม่เอา เก็บไปเลย
อันนี้เขามีเยอะแล้ว
แม่หนูก็มีเยอะแล้วนี่ไงมีเม็ดใหญ่ด้วย
นี่แหวนของฉัน
เดี๋ยว
เออ
ก็ไม่เป็นไรก็แบ่งเพื่อนไงเหมือนกันเนี้ยเราจะได้ทำบุญด้วยกัน
พี่ชูชัย อยากให้พี่ชูชัยพูดถึงคนที่ประมูลต่างๆเขาจะเอาไปทำบุญด้วย
ขอบคุณขอบคุณว่า
โอ้ต้อง
ขอบคุณอะไร
รายได้ส่วนหนึ่งจะแบ่งไปทำการกุศล
น่ารักมากเลย คือเราเราคิดว่าประมูลได้ไม่ได้เราก็ไม่ไม่ได้ว่ากันเนาะแต่พี่เชื่อว่าลูกค้าพี่รักพี่
จ้ะ จ้ะ
แล้วพี่ก็ขายแบบถูกมากล้านกว่าสตาร์ทไม่กี่แสนพี่เชื่อว่าต้องมีคน
จ้ะ
bid คือไม่ได้กำไรหรอกแต่ต้องการให้เป็นสีสันของงานแล้วต้องการให้คนถ้านึกถึงเพชรต้องชูชัยเท่านั้นแค่นี้เองที่พี่ต้องการ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
แบรนด์ของเราขอบคุณมากเลยครับ
อ่ะพี่จุดทั้งหมด insert ตรงกลางครับเอากล้องแดงพูดนิดนึงจ้า
โยชิบอกมึงโยนมาให้กูเดี๋ยวกูตายห่า